สวัสดีค่ะนี่ก็เฮาได้ไปวัดเนาะถูกชุดนะคะ วันนี้ก็เป็นปลาแห้งของแม่นงเยานะปลาหวานนะคะ ทอดไปวัดไปหลายรอบเลยนะนี่ก็น้ำพริกค่ะแม่ เอฟ ซี ส่งมานะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ต้มนะคะค่ะก็มีอันนี้ก็ป่นปูภูเขานะคะนั่นนี่ป่นน้ำพริกค่ะ แล้วก็ต้มนึ่งข่ากับมะเขือค่ะไปวัดนำกันเนอะค่ะไปไปวัดนำกันค่ะคันถึกชุดบางทีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปวัดนะคะ เดี๋ยวสิใส่ในตะกร้านี่เนอะไปแบบนี้มื่อนี้อาจจะได้ไปส่งแล้วก็ขึ้นมานะคะ ใส่ถุงก่อนเดี๋ยวได้ไปส่งแล้วขึ้นมาเห็ดกับหน่อไม้นะคะ เพราะว่าหน่อไม้หนูก็เห็ดยังมาแล้วเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวได้แพ็คหน่อไม้ใส่ถุงเอาลงไปส่งน้องแจ๊ดอาจสิอยู่วัดมื้อนี้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาบรมอหน่อไม้จักแป๊บค่ะนี่หน่อไม้ต้ม <coughs> อันนี้ต้มเลยชีแช่แช่ตู้เย็นเลยนะคะนี่ต้มกินได้เลยนะคะ ถ้าเราอยากเรากะเสียนเอามาอุ่นกินได้เลยนะคะมันคือหนึ่งอัดถุงนะหนึ่งอัดถุงกะเราต้องต้มอีกโดนนะคะ อันนี้ต้มแป๊บนึงเราอุ่นแล้วเราก็กินค่ะ เดี๋ยวจุไฟเดี๋ยวมามัดถุงร้อนๆนี่เดี๋ยวลงไปส่งกับข้าวแล้วค่อยขึ้นมาไม่ได้กวดน้ำนะคะดอกค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนอะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะไปไปส่งกับข้าววัดกัน ค่ะก็ขอบคุณแม่นงยาวนะคะ มาเอาบุญเอาทานนำกันเด้อค่ะเด้อหนูก็ได้ทอดไปวัด ค่ะกับน้ำพริก แม่ เอฟ ซี ฝากมานะคะก็สาธุบุญค่ะไปไปวัดนำกันสาธุแม่นงยาวแล้วก็แม่ เอฟ ซี ที่ฝากของมานะคะแม่ เอฟ ซี ทุกๆคนเนอะขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนตลอดไปนะคะ สาธุ